สวัสดีครับอดิศรเกษตรไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ก็ได้เอาน้ำนะครับ เข้านาเต็มแล้วครับนะครับ หลังจากที่ดำนากันมานะครับ วันนี้ก็ได้เอาน้ำเข้านานะครับผม และวันนี้นะครับก็เป็นวันที่บ้านน้ำก้อนะครับหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับ ครบรอบ 20 ปีในมหาอุทกภัยนะครับ ครั้งยิ่งใหญ่ก็คือน้ำท่วมในวันที่ 11 สิงหาคมปีพ.ศ. 2544 นะครับ ซึ่งมีเหตุการณ์น้ำท่วมวันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบนะครับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนั้นนะครับ ก็ขอให้เกิดการสร้างอ่างเก็บน้ำนะครับ ตรงภูเขาลูกนี้นะครับ จะมีอ่างเก็บน้ำแล้วก็ในปัจจุบันนะครับ น้ำในอ่างก็ได้ปล่อยไหลลงมาให้เกษตรกรนะครับ ได้ทำอาชีพการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะครับลำน้ำนะครับ สาขาย่อยต่างๆนะครับ ก็จะไหลมาจากอ่างเก็บน้ำตรงภูเขาลูกนี้นั่นเอง